เรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบเรื่อง Relay กันนะครับ ก็คือผมจะสอนทุกคนนะครับดูสเปคของ Relay นะครับ ก็เวลาเราอ่านสเปคของ Relay นะครับ สังเกตว่า Relay เนี่ยมันคือไอ้เจ้าตัวลูกสีฟ้าตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสเปคของมันก็จะเขียนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เราจะต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าอันไหนเนี่ยเป็นสเปคของฝั่งคอย อันไหนเป็นสเปคของฝั่ง contact นะครับ ก็สังเกตนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่หลายชุดเลยนะครับ วิธีดูเนี่ยง่ายมากนะครับ ก็คือปกติแล้วฝั่งคอยเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยเขียนแอมป์กันนะครับ ก็อย่างเช่น Relay ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่า ห้า วี ดี ซี นะครับ แบบนี้เนี่ยอันนี้คือหมายความว่าเป็น Relay ที่ฝั่งคอยเนี่ยใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ก็จริงๆแล้ว Relay เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีรุ่นที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ หรือว่ามีใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ก็มี หรือ Relay ที่ใช้ไฟ เอ ซี ก็มีนะครับฝั่งคอยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องอ่านให้ดีนะครับ ถ้าจะใช้ Relay นะครับที่สามารถ drive ตรงได้ด้วย Arduino Uno เลยนะครับ ก็จะต้องใช้ Relay นะครับที่ฝั่งคอยเนี่ยเป็น ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ไอตัวเลขชุดล่างเนี่ยจะเป็นของฝั่ง Contact นะครับ ก็สังเกตนะครับว่ามันจะเขียนว่า สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ สิบ แอมป์นะครับ อันนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ฝั่ง Contact เนี่ยจะใช้กระแสได้สูงสุด สิบ แอมป์นะครับ หมายความว่าถ้าเราเอาไปตัดโหลดที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี เนี่ย โหลดของเราเนี่ยไม่ควรที่จะกินกระแสเกิน สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ที่ไฟ สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ ซี โวลต์ เอ ซี นะครับ ก็ไม่ควรจะใช้เกิน สิบห้า แอมป์นะครับ แน่นอนนะครับว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านนะครับเราจะต้องดูสเปคตัวบนนะครับ ก็คือหมายความว่า Relay ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาไปใช้ตัดต่อโหลดไฟบ้านนะครับ ก็ไม่ควรจะใช้ตัดต่อโหลดที่เกิน สิบ แอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโหลดที่เกิน สิบ แอมป์นะครับ เราจะต้องใช้ Relay ช่วยนะครับ หรือว่า Relay ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะเอา Relay ตัวนี้เนี่ยไปตัด Relay อีกลูกหนึ่งนะครับ ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะใช้ Relay ตัวนั้นเนี่ยไปตัดต่อโหลดที่มีขนาดใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ในโปรเจกต์หลังๆนะครับ ที่เรามีการใช้โหลดที่ขนาดใหญ่ สังเกตนะครับว่าที่ Relay ตัวนี้นะครับ มันไม่มีบอกนะครับว่าถ้าจะเอาไปตัดต่อไฟ ดี ซี เนี่ย มันควรจะกินกระแสประมาณไม่เกินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Relay ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Relay ของไฟ ดี ซี นะครับ ด้วยความที่จริงๆแล้วนะครับ ไฟ ดี ซี นะครับ มันตัดต่อยากกว่าไฟ เอ ซี นะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ Relay ที่เป็น Relay ดี ซี เนี่ย มันจะต้องดีไซน์มาเพื่อที่จะใช้ตัดต่อไฟ ดี ซี โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่านะครับ เนื่องจากว่ามินิโปรเจกต์นี้นะครับ หรือว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ย โหลดของผมนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นแค่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้เจ้าตัว Relay ตัวนี้เนี่ยแหละที่เป็น Relay เอ ซี นะครับ ไปตัดต่อโหลดที่เป็น ดี ซี ได้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าสมมุติว่าผมมีโหลดขนาดใหญ่มากๆนะครับ อย่างเช่นเป็นโหลดปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ที่ตัวใหญ่มากหลายสิบแอมป์เนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปตัดต่ออุปกรณ์นั้นโดยตรงนะครับ